สัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเกวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคหเนเคหวัตถุมหิ เกเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคะกันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมพทันตา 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 สาธุสาธุสาธุสัพพะพุทธมาเทวตากายนาคายโยปะระขมะเทวตาพุทธยังพุทธหัสสกาโรตังอัสสกายโยนมะกายนังหันตา หิตุปัจจินุมัสสาอุปชาวิกยวตานาคีเยเตตังนัสสังอสระขมาเจวัตุปเตวาทยนังพันธยาติ วานอนทิสตุระคุมาทายโยอะสมะอุปัชฌาตุปตังมัทธวิอัตโตเร จิตตาโรกโยนาคุยะสังฆพุทธมาตา ทัสสังเทสติโยตังทัสสังทิสตะโยภควาตังภควาตังติ สัพพเทวโตโรทัสสะ
อืม ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อหน่องนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ผมสวัสดีคร
ะ
ครับสวัสดีครับ
ับ ครับวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณพ่อก็แสดงความดีใจกับคุณพ่อด้วยเนาะศูนย์ ตอนพ่อให้มา09กับ06ใช่ไหมพ่อ
ถ้ามัน
มันเป็นทะเบียนรถเนาะ 09
ถ้าทะเบียนรถใช่ 09
09 06ก็ว่า9กับ6ตัวเดียวกันนะพ่อเนาะแต่กลับหัวก็จะได้อยู่09
ใช่
06นะพ่อเนาะ
ใช่ถ้าใครกลับมันก็จะได้
อืมถ้าใครกลับหัวก็จะได้อยู่นะ
ค่ะ
น่ะ กล้าบอกเลยได้นะ <chuckles>
บ่ได้ยินโดนแล้วเนาะ
เออแปลกมากเลย บางทีเพื่อนก็ร้องบางทีเพื่อนก็ไม่ร้องนะพ่อเนาะ
ใช่
อืมครับมี
อืม
FC โทรหาว่าถูกเลขกับพ่อไหมครับงวดก่อน
มีแต่จะว่าถูกไม่ได้กลับแต่มี FC ที่เขาไม่เขาเรียกยังไงวัดดวงกับต่างประเทศนะ
อ๋อ
อืมค่ะ
โอ้มันออก 06แล้วตอนเย็นมันก็ออก09ดิพ่อ
มันออก
ไม่มันออก3ตัวเลย 409
มันออกสามตัวมันออก409เลย
อ๋อ
แล้วก็ทะเบียนรถคุณพ่อน่ะ 490เนาะทางหน้าค่ะ
ใช่ ใช่ 490
อ๋ออ๋อมันออกต่างประเทศ3ตัว
3ตัว
ใช่
ก็คือคืนวันเดียวกันกับที่รัฐบาลไทยออก
ใช่
ค่ะ
อืม
อืม
เขา
แปลกเนาะปู่ให้ไปแต่ต่างประเทศนะพ่อเนาะ
ใช่มันไปออกต่างประเทศเขาก็
อืม ค่ะแต่ว่าก็มารัฐบาลไทยอยู่09กับ06
อืม
ใช่
อืมค่ะ
เออ ครับ
แต่อันนั้นมา09ใช่
ครับ3ตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อ๋อคือว่ามีคนซื้อไปซื้อต่างประเทศถูกใช่ไหมพ่อ
มีไปซื้อต่างประเทศถูก
อืมไปวัดใจต่างประเทศนะพ่อเนาะ
ใช่พอมันอันนี้มัน พลาดไปไม่ได้นั้นเขาก็ไปวัดต่างประเทศลองดูอีกเขาก็เลยได้
ครับ ถูก3ตัวเป้งเลยเปล่าพ่อ
สามตัวไม่ถูกถ้าถูกถูกเป็นโต๊ด
อ๋อถูกโต๊ด
ใช่เพราะมัน 490
อ๋อ ครับครับพ่อ
ต่างประเทศมันออก409เนาะใช
อืมครั่บสังเกตผู้ท่านจะให้อยู่ถ้าไม่เป็นรัฐบาลไทยจะไปต่างประเทศทันทีใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืมปกติที่เราขอทุกวันเนี่ยเราเน้นไปทางรัฐบาลไทยใช่ไหม
ใช่รัฐบาลไทย
อืม
แต่ทีนี้เวลา หวยรัฐบาลไทยทำไมมันชอบ เขาเรียกยังไงตีกลับมาเป็นต่างประเทศมันกลับไปกลับมาที่รัฐบาลไทยเลย
อืม
ทีนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าโยนเหมือนโยนไปโยนมาโยน
อืม
โยน
เออ
ใช่ลักษณะดู
ครับ ก็คือเราขอรัฐบาลไทยจะไปต่างประเทศถ้างั้นเราต้องขอต่างประเทศไม่พอจะได้มารัฐบาลไทย
ใช่แล้วมันก็แปลก
<chuckles> ครับผมสังเกตนะหนึ่งตอนนั้นก็160ออก3ตัว
ใช่
อืม
ตรงๆ
ใช่
ค่ะ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
คือเลขคุณพ่อเนี่ยออกต่างประเทศเกือบทุกงวดเลยออกตลอดเลยทุก
ใช่
แต่ว่าเพิ่นก็สิจงให้ออกไทยอยู่เดะ
ตัวเลย เออ
แต่ว่าหั้นบ่คักสู้ต่างประเทศต่างประเทศมีแต่สามตัวเนาะค่ะ
สามตัวใช่
เออต่างประเทศเนี่ย3ตัวตรงๆลงคลิปคุณพ่อไปบอกว่าไปเสี่ยงต่างประเทศก่อนเพิ่นว่าอย่างงี้เนาะ
ใช่
FC ครับส่วนใหญ่เพิ่นจะรู้
ใช่
เนาะ
ใช่มีแต่อย่างนั้นแหละไปเสี่ยงต่างประเทศก่อนอย่างวันนี้ก็เสี่ยงต่างประเทศแหละนี่
อืม ครับ ครับผมแต่ว่าแอดมินนะลงให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจเอาแอดมินลง
อืมค่ะ
ใช่
เป็นรัฐบาลไทยเนาะใครจะไปต่างประเทศก็สุดแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลย
ใช่
อันนี้ภาพที่ได้วาดทางหลังนี่ต่างประเทศถูกกี่ตัวพ่อ
ใช่ ต่างประเทศถูกสามตัวเลย 160น่ะ
อ๋อก็เลยส่งโอนปัจจัยมาวาดผนังให้กับพระแม่ย่า
ใช่ ใช่ใช่
อืมครับครับผมเนาะจะเป็นอะไรก็ช่างแต่ขอให้ปู่กับย่าดลบันดาลให้นะพ่อเนาะ
ใช่
อืมขอให้เข้า3ตัวตรงๆนะครับ
ค่ะ
งวดนี้ก็ตั้งใจจะขอรัฐบาลไทยเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
ใช่
ครับแล้วพ่อมีนิมิตฝันดีแล้วใช่ไหมพ่อตอนต่องวด
นิมิตฝันคืนต่องวดนี่แหละ
ครับ
นิมิตฝัน ว่าไปเดินไปเดินไปกลางเหมือนทุ่งนาอะไรอย่างนี้แหละเหมือนเขามีการจับปลาจับอะไรแบบเขาถ้าพูดง่ายๆบ้านเราก็เรียกว่าอะไร สูบน้ำออกจากสระแล้วก็จะไปจับปลากันนะ
ครับผม
ทีนี้ก็ไปเห็นแต่เราไม่ได้ว่าสนใจเรื่องไอ้สูบน้ำสูบจับปลาอะไรนี่หรอกนะว่าเดินไปเรียกว่าเอ๊ะ ไปเห็นในอันแหลมๆนะที่เขาเรียกว่าของแทงปลาไหลนั่นน่ะ
ครับ
ถ้าบ้านเราก็เรียกอะไรเราไม่รู้เลยไปถามเขา เขาเรียกว่าของแทงปลาไหลนั่นแหละเลยบอกว่าไหนอยากลองแทงมันถูกแล้วมันเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็เลยไปเอาอันนั้นแหละมาแทงแทงในดินนะปลาไหลมันอยู่ในดินเนาะก็แทงไปก็ไม่รู้หรอกมันผิดถูกไงก็รู้ก็แทงไปอย่างเงี้ยแทงแทงแทงไปทีนี้ก็เลยว่าพอถึงนี้ปุ๊บปากพูดว่าเอ้าไม่ใช่มันถูกแล้วเหรอปลาไหลว่าอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็เลยเอาไว้เฉยแล้วก็ที่เอามือล้วงไปเรื่อยๆล้วงไปในดินล้วงลงไป พอล้วงไปอ้าวมันถูกจริงๆกันนี่ก็เลยจับไอ้ปลาไหล ทั้งจับทั้งไอ้ทิ่มมาไว้ไงที่มันถูกแล้วก็จับขึ้นมาพร้อมกัน
อืม ครับผม
ตัวใหญ่อะปลาไหลตัวใหญ่เลยแหละ ที่ถูกนี่ถูกปลาไหลนี่ติดมาไก่ของแทงที่เขาแทงเป็นเหล็กแหลมๆมานะ
อืม อื
ค่ะ
ใช่ก็เอาขึ้นมาเลยแต่ที่มีผู้ชายคนหนึ่งพูดอีกพูดบอกมาว่า
ม
จะเอาอีกไหมอย่างนี้น่ะ เหมือนว่าบอกว่าจะเอาปลาไหลอีกไหมเงี้ยเราเลยบอกโอ้โหตัวเดียวก็กินไม่หมดแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้เอาแค่ตัวเดียวแค่นี้แหละ
ครับผม
เนี่ยเราก็ นิมิตแบบนี้เราก็เลยว่า เอาตัวเดียวแค่นี้มันก็พอแล้วแหละตัวใหญ่ขนาดนี้ที่มามั่นใจตรงที่ว่าเออเราแทงถูกเนี่ยตรงเนี่ยมันจะต้องถูกเหมือนอย่างที่เราแทงมันนี่แหละเพราะเราไม่รู้แล้วมันอยู่ใต้ดินเนาะ
อืม ครับผม
มันอยู่ในดินก็แทงแทงแทงไป แต่ปากพูดว่าโอ้นี่ไม่ใช่มันถูกเหรอเราก็ไม่รู้ว่าถูกเป็นยังไงเนี่ยถูกปลาไหลนะที่แทงอยู่ใต้ดินเนาะ
อืม
มันอยู่ในโคนเนาะค่ะเนาะ
จนเอามือล้วงไปอ่ะถึงรู้ไปเห็นตัวมันนั่นแหละเลยรู้ว่าอ้าวไอ้เหล็กมันก็ติดอยู่กับตัวปลาไหล ไอ้เหล็กที่แทงน่ะนะเหล็กแหลมๆอ่ะที่ก็ยกขึ้นมาทั้งเหล็กทั้งปลาไหลอ่ะตัวใหญ่
ครับ
ตัวใหญ่มากเลยเลยมาพิจารณาโอ้คงจะถูกแล้วแหละทีนี้เราว่าอย่างไงเพราะมันถูกเนาะ
ครับ เออ เพราะมันถูกนะพ่อเนาะ
ใช่มันแทงถูกตัวปลาไหลเลย
ครับแล้วพ่อก็ไปถามอันคนข้างบ้านว่าอันไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ ไอตัวแทง เขาจะตีเป็นเลขอะไรเขาเลยบอกว่าตีเป็นเลขสี่ว่ะ
อ๋
อืม
เออพอตีเป็น
อ
ค่ะ
เลขสี่เราก็เลยว่าโอ้รู้ทันทีเลยมันมีหนึ่งมีแปดแล้วก็ต้องมีสี่นี่แหละ
อืมเป็น 148เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ใช่ที่เราก็เลยตีว่า148
อืมครับผม
นั่นแหละ
อืม
นี่แหละเลขนิมิต
แต่ก็โอเคนะปลาก็แปดนะพ่อเนาะ
ใช่ปลาก็แปดแล้วก็เอาแค่ตัวเดียวคือไม่เอาหลายตัวมันจะ
ปลาก็แปด
อะไรก็ไม่รู้ขนาดมีคนเขาบอกจะเอาอีกไหมเหมือนว่าให้แทงเอาอีกอะนะเราก็บอกไม่เอาแล้วเอาแค่ตัวเดียวแค่นี้แหละ
อ๋อ ครับพ่อ
ก็เอาแค่ตัวเดียวปลาไหล
เลยตัวเดียวแต่ตัวใหญ่มากเนาะพ่อเนาะ
ตัวใหญ่ใช่
อืม
นั่นแหละนิมิต
อืมฝันดีเนาะค่ะเนาะ
นิมิตคืนทับงวดเลยมา
ค่ะ
อืม
คิดว่าเออไม่ใช่มันจะเข้าหรือเพราะแทงมันถูกเนาะถ้าแทงมัน
โอ๊ยขึ้นทับงวด
อืม
ผิดแต่มันจะผิดใช่ไหมล่ะ อัน
อืม
ค่ะ
นี้แทงไปแทงไป ก็ไม่รู้หรอกมันผิดมันถูกแต่แทงไปเลยปากพูดว่าเอาไม่ใช่มันถูกเหรอเนี่ยก็เลยเอามือไปล้วงดู
อืมครับ
ล้วงล้วงไปล้วงล้วงไปในดินเนาะพอไปเอ้ามันถูกจริงๆแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยก็ยกจับยกขึ้นมาทางของที่แทงติดอยู่กับตัวปลาไหลแล้วก็ตัวปลาไหลก็
ค่ะ
ยกขึ้นมานั่นแหละ เอาแค่ตัวเดียว
ปกติคุณพ่อฝันคืนทั้งงวดมันมักจะแม่นนะพ่อเนาะ
ใช่คืนทับงวดแต่มันมีโอกาสเข้า
ค่ะ
อัน
จริงๆแหละแต่
อันตัวที่ถูกคุณพ่อถูกสามตัวต่างประเทศก็คือเป็นความฝันนิมิตฝันคืนทับงวดใช่ไหมพ่อ
ใช่ คืนทับงวด
อ๋อครับอันนี้ก็ทับงวดเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
นี่ก็ทับงวดอีกเหมือนกันอีก
อื
เนี่ย
มครับผม เออฝันดีอยู่นะฝันว่าได้
ค่ะฝันดีเนาะ
ปลาได้ข้าวได้ของงี้เนาะ
ใช่ ใช่
ได้ปลา
พ่อเนาะ
ได้ปลาไหล
ไหล ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวเดียว
ค่ะ
อืมครับ
แต่ มี ผู้ชายเขาบอกว่าไม่เอาอีกเหรอบอกเอาแค่ตัวเดียวแค่นี้แหละไม่เอาหรอก
อืมค่ะ
นั่นแหละก็เลยเอาแค่ตัวเดียวนี่แหละ
อืม ครับครับผม เออ
ก็เลยมาพอตื่นขึ้นมาเลยไปถามเขาเอ๊ะเหล็กแหลมๆนี่เขา จะตีเป็นเลขอะไรเนาะที่แทงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเลขสี่เออเราเลยว่าเออถ้าเป็นเลขสี่มันก็148อะไรงั้นนะ
ครับ อืมครับ อืมครับครับ
ความตัวเดียวเนี่ย ตัวเดียวมันก็หนึ่งไอ้สี่มันก็สี่ไอ้ปลามันก็แปดอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปตีอะไรมันมากมายแล้วก็ตีเอาง่ายๆอย่างนี้แหละเราก็ว่าอย่างนั้น
ครับ อืมครับ
อืม
ก็คือปลาก็แปดเนาะพ่อเนาะ
ใช่
แทงได้หนึ่งตัวก็หนึ่งไอ้ตัวเหล็กนั่นก็เรียกว่าสี่
ใช่ ใช่
148แล้วไม่ก็814อย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่มันเป็นได้ใช่
กลับเอาอย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
แต่ทางนี้ตีเอาแบบนี้แหละ
อืม ครับครับพ่อ
มีหนึ่งมีสี่มีแปด
ก็คือในความฝันหลังจากที่พ่อได้ปลาแล้วก็ตื่นเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ตื่นมา
อืม
มาไล่นิมิตจนจำได้หมดแหละ จำได้จนทีนี้เลยมามั่นใจตรงที่ว่าเออคงจะถูกก็แหละเราก็ว่าอย่างนี้เพราะถ้าแทงไม่ถูกมันก็คงไม่ได้มันขึ้นมาเนาะเพราะมันอยู่ใต้ดินเนาะ
อืม ครับครับพ่อครับ
นั่นแหละ
เหมือนที่พ่อฝันว่าได้ขี่รถเนาะพ่อเนาะ
เพราะมันถูกอืม
ฝันว่าขี่รถแล้วทีนี้คนขี่ไม่เป็นก็ออกเลขทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่
อืม ครับหรือว่าถ้าเป็นตัวอื่นส่วนตัวถ้าจะตีเนี่ยถ้าไม่ตีเป็น4คุณพ่อจะตีเป็นตัวไหนพ่อ
อืม
นอกเหนือจากตัวนี้ไม่มีเลยใช่ไหมพ่อ
ไม่มีตัวตีแหละ เขาตีได้แต่แค่หนึ่งกับแปดแหละ
อืม ครับครับผม
ปลาตัวเดียวปลาไหลปลาตัวเดียวก็หนึ่ง
อืมครับ ครับ
ปลาก็แปดหนึ่งแปดแต่พอเขาบอกว่ามีเป็นเขาตีเลขสี่นั่นแหละมันก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็นเลขสามตัว
ครับ อืมครับครับ
เป็นหนึ่งเป็นสี่เป็นแปด
ครับผม แล้วก็ทีนี้คุณพ่อว่ามีฝันนิมิตฝันล่าสุดเมื่อคืนใช่ไหมพ่อ
ใช่ อันนี้นิมิตแต่มันไม่ได้เป็นตัวเลขหรอกแต่นิมิตมันแปลกแค่นั้นแหละ
ยังไงพ่อ
เพราะว่านิมิตไปที่ว่าภูเขาที่มันมีถ้ำนี่แหละ แต่มันแปลกอยู่ไอ้ปากทางที่มันก็เป็นรูอย่างนี้เนาะ แต่ปากทางที่จะเข้าถ้ำมันเป็นผึ้งน่ะมันไปเกาะปิด ถ้ำไว้หมด
ครับ
รังผึ้งเป็นผึ้งตัวผึ้งเลยแหละ
ครับ
มันปิดหมดเลย
ครับ
เราจะเข้าก็เขาเหมือนว่าเขาปิดถ้ำเขาไม่ให้เราเข้าเนาะผึ้งเนาะ
อืมครับ
ก็เลยมีเป็นผู้ชายอีกนั่นแหละ บอกก็ต้องไปขอเขาจะอะไรอะไรอย่างนี้แหละขอเขาทำพิธีบอกกล่าวเขาเขาจะได้เปิดทางให้อย่างนี้แหละ
ครับผม
นั่นแหละก็เลยมีอย่างนั้นก็เลยไปบอกกล่าวแล้วก็ไปบอกทำพิธีเหมือนทำพิธีขอให้เขาเปิดทางให้เราเข้าไปในถ้ำได้นะ
อ๋อครับ
เออพอทำพิธีเสร็จเขาก็เปิดให้จริงๆ
ครับ
ผึ้งน่ะเขาก็แยกออกที่เขาจับปิดหมดเขาก็ ออกแยกออกให้เราเข้าไปในถ้ำแม่มันก็แปลกนิมิตเมื่อคืน
ครับผม อืมครับก็คือว่านิมิตฝันเมื่อคืนเนี่ยหลังจากที่ฝันนั้นต่องวดนะพ่อเนาะ
ใช่
เออแต่ว่าก็ตีเป็นตัวเลขไม่ได้นะพ่อเนาะ
ใช่
หรือว่าไอ้ตัวนี้มันจะถูกแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่เขาก็
เกี่ยวไหมครับ
มันก็มีโอกาสเกี่ยวเพราะว่าเขาปิดเอาไว้แล้วเขาก็เปิดเนาะ
ครับ
ผึ้ง
อืมครับครับพ่อ
เปิดให้เข้าไปในถ้ำแล้วก็เข้าไป
ครับครับพ่อ อืม
นิมิต
แล้วอันผลไม้ข้างหลังกับมะพร้าวนี่คุณพ่อเอามาสวดมนต์เมื่อเช้าใช่ไหมพ่อ
ใช่เอามาสวดมนต์เมื่อเช้า
อืมครับครับทุกวันคุณพ่อจะมาสวดมนต์อยู่นี่ตลอดใช่ไหมพ่อ
ทำพิธี ไม่ถ้าวันไหนมาก็แบบนี้แหละไม่จำเป็นต้องวันไหนถ้าอยากมาวันไหนก็เอาเข้ามาแล้วก็มาสวด
อืมครับครับพ่อ
อย่างนี้แหละ ใช่
อืมก็คือมาก่อนแอดมินแล้วเมื่อเช้ารอบหนึ่งแล้วแอดมินก็โทรไปนัดมาอีกรอบทีหลังนะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่
ทุกวันคุณพ่อจะมาสวดเป็นประจำใช่ไหมพ่อหรือว่านานๆมาสวดที
เป็นประจำอย่างนี้แหละถ้าได้มาตรงนี้ก็มาเป็นประจำมาสวด
อื มครับครับผม อืมก็เลยเลขนิมิตฝันนี่มีตัวเดียวนะพ่อเนาะ148
ใช่ตัวเดียว
แล้วก็รอดูว่าคุณพ่อนี่จะนิมิตฝันเพิ่มไหม
ใช่
นะครับผม
นี่แหละ
อืม
นี่แหละให้ไปพิจารณาหวยไทยกับหวยต่างประเทศ
ครับ วันนี้วันอะไรพ่อ
วันนี้วันจันทร์นี่แหละ
วันจันทร์
ใช่
เนาะนะครับท่านผู้ชม
เนี่ย
แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยเอาไปพิจารณาดูนะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่
ถ้าต่างประเทศไม่มาอาจจะมารัฐบาลไทยเป็นไปได้ไหมพ่อ
ใช่เป็นได้
อืมครับให้ FC เอาไปพิจารณาดู148ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
ไม่เยอะนะพ่อเนาะ
ใช่
อย่าลืมซอยด้วย14 84 81นะพ่อเนาะ
<laughs> ใช่
ต่างประเทศไม่แน่อาจจะมา3ตัวตรงๆเนาะถ้าปู่ท่านให้อย่างนี้นะพ่อเนาะ
ใช่โอกาสมันก็มีอยู่เพราะมันเคยเห็นเข้ามาบ่อยๆสามตัวตรง
ครับ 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 ต่างประเทศนี่ออกบ่อยๆนะพ่อเนาะทุกงวดเลยนะพ่อเนาะ
ๆใช่
อืมครับสังเกตถ้าเป็นนิมิตฝันต่องวดแล้วจะไม่ค่อยพลาดนะพ่อเนาะ
ใช่
อืม148นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามแนวทางของคุณพ่อโค้งสุดท้ายด้วยวันนี้งวดนี้เราจะจุดธูปขอพระแม่ย่าเหมือนเดิมไหมพ่อ
ขอ การขอที่นี้มัน ถ้าจะบอกว่าขอนี่จะขอเป็นเขาเรียกขอเป็นยัตสียะเขาเรียกว่ายังไงยัตสี ยัตสียกเตโยความหมายคือยัตสียกเตโยนี่การขอท่านให้ขอเฉพาะปัตตรยนามะคือ ส่วนมากมันจะท่านบอกว่า ธูปเนี่ยมันจะเป็นยะสี ท่านจะพูดมันจะแปลแบบไม่ยังไงยะสีปัตตเรยานามะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเปิดสัตตโยเวตาโยสีคือ เขาเรียกว่า อืม อ๋อโสตังโสติโสปตรยนามะทายาวโสโลภควาเต ท่านบอกว่าจุดธูปน่ะต้องให้มาจุดก่อนเที่ยงอ่ะ
อื
ก่อนที่มันจะ
ม
บ่ายไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
เช้ามาถึงเที่ยงห้ามเกินเที่ยงไปอย่างเงี้ย
อืมจุดธูปขอต้องก่อนเที่ยงนะพ่อเนาะแต่วันไหนก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่วันไหนก็ได้แต่ต้องให้ก่อนเที่ยง
อืมครับผม
นั่น
ถ้างั้นรอบหน้าเราก็ต้องมาก่อนเที่ยงนะพ่อเนาะ
ใช่มาก่อนเที่ยง
แต่ว่า
เวลาเท่าไรก็ได้แต่ห้ามเลยเป็น
ครับผม
เที่ยงไปแล้วไม่ได้
บางทีเราก็มาจุดตอนบ่ายนะพ่อเนาะ
ใช่
ก็คือเราคิดว่าย่าท่านให้อยู่ คิดว่าจุดวันไหนก็ได้ก็เลยว่ามาตอนไหนก็ได้อย่างงี้เนาะแต่ถ้าย่าท่านก็ให้อยู่แต่ก่อนนะพ่อเนาะ
ใช่ นั่นแหละ ใช่โสปติโยปรยนมัตถะท่านบอกให้จุดก่อนเที่ยง
อืม ก่อนเที่ยง
ใช่
นะครับถ้างั้นก็โค้งสุดท้ายเนี่ยจะมาตามแนวทางของคุณพ่อต้องมาจุดก่อนเที่ยงเนาะ
ใช่ ก่อนเที่ยง
อืม ครับผม อ๋อยังไงก็เอาไปพิจารณาก่อนตัวนี้148
ใช่
วันนี้นะพ่อเนาะ
วันนี้
วันนี้นะครับ
ตัวเดียวหางเดียว
ตัวเดียวหางเดียวโอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครั
ครั
ขอบคุณ
บขอบคุณ
บครับ
ค่
ครับพ่อครับ
ครับครับ
ะ
ในนี้เขาก็มากลับ9009ก็เลยได้ 09
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะ148เป็นความฝันนะคะฝากตาม
อ่า
จะมีเลขธูปแล้วก็มีความฝันเพิ่มเติมเนาะก็ฝากตามคลิป ถัดไปด้วยนะคะให้กดไลค์กดติดตามทางช่องไว้นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ